แมมวันนี้ไม่มีคลิปเลย มอมแมมหนีแม่ลงมาข้างล่าง มาอัพ อัพอัพมา <laughs> เดี๋ยวจะเตรียมไปว่ายน้ำกันอ่ะเอาแต่ของกินมาใหม่อัพใหม่ อัพใหม่อัพใหม่ เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย เอ้ยเตรียมแต่จะกินอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำ อ่ะ หมดแล้วนะชิ้นสุดท้ายแล้วนะอ่ะไป เนี่ยรอลุ้นว่ามันจะบานกันนะฝนร้อยแดดร้อยแล้วก็คือแตกแบบ นี่ แตกยอดงามมากแม่โหต้องหาขยับแล้วค่ะเพราะมันเอียงเข้าบ้านต้องทำตรงนี้ใหม่ให้เขาลงดินดีๆ โอ้ย นี่เพื่อนให้มานานมากแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะเห็นดอก คุณพาเพลินอยู่นี่ค่ะออกมาดูกระบองเพชรแม่เหรอออกมาเร็วออกมาดูกระบองเพชรแม่หน่อยเร็วเร็วเดินมาเดินมาเร็วอ่ะเชิญเชิญ อ่ะเชิญอยู่แค่ตรงนี้นะ แค่ตรงนี้นะไม่ต้องไปไกลนะไม่ต้องไปไกลนะ อยู่แค่นี้ห้ามวิ่งนะมันร้อนนะรู้ป่ะ ดมได้นะ ห้ามวิ่ง <laughs> เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็ร้อนแล้วคุณหนูเขาไม่อยู่ข้างนอกนานหรอกป่ะ เฉอะแฉะคุณหนูก็ไม่ชอบน้ำขี้โคลนขี้ตมก็ไม่ชอบมันเป็นเองนะไม่ใช่ว่าแม่โอหัดหมานะ อ้าวไป ว่ายน้ำกันค่ะ ไปไม่ได้หมอนแม่ปิดกันเอาไปได้เว้ย ดูดิพี่เขาทำอะไรกัน แดงอยู่ตรงข้าวผัดปูเหรอคะ ข้าวผัดปูเมืองทองทีไรตรงแยกเนี้ยเขาเรียกว่าแยกนี้เรียกว่าสตรีทอะ เกษตรอเวนิวเหรอไม่ใช่ บิ๊กแอปเปิลเนี่ยก็จะมีร้านข้าวผัดปูอยู่ตรงฝั่งก่อนที่จะออกไฟแดงเพราะคนก็จะหันเข้าไปมองพี่ๆทุกครั้งถ้าใครเจอตามเพจเรามาจะรู้นะว่าแม่โอชอบถ่ายตรงนี้
มาถึงตรงนี้ก็มองพี่เขาตลอด
พี่เขายืนผัดข้าวผัดปูใส่เสื้อแดงเงี้ยอยากกินค่ะ
หมวกแดง
ขอกินข้าวผัดปูเหรอไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> นอนลงเลยเห็นปะพอผ่านร้านผัดปูก็นอนลงเรียบร้อยแล้วให้รางวัลเด็กดีแม่สวยอันนี้คืออะไรหลับปะเนี่ยหลับมาเปล่า
ตื่น
เพิ่งตื่นหรือเปล่าโอ้ยไปเห็นก็เห็นน้องๆไปเห่าเขาอีกไปเห่าเขาอีกมาพาเพลิน พาเพลินมา
เอิญ
เอาป้าหนมอ่ะ
มาเพลินมา
รอ
เราก็ไปแล้ว
อดนั่งดีๆดูมันนะเอาไปทันชิ้นเดียวก่อนที่บ้านค่อยกินมันเดี๋ยวมันทิ่มในรถนะมันจะ กินไม่ถนัดเข้าใจปะโอเคนะกลับบ้านแล้วนะ ห่วย น้องหยวนน้องหยวนค่ะ อันแน่
พอมีเพื่อนก็จะมีพลังงาน
<laughs> เออพลังงานมาเลยอันน่ะเสียงดีด้วย <laughs> โอ้โห เสียงดี เอาไปไปเลย <laughs> โอ้โห เป็นไงล่ะ
แซลมอนน้อย
เออ อ๋อเขาจะคอยไหว้แบบนี้
เล่นกับเพื่อน
เออ อันน่ะนะ
ไว้จะปาดหน้าปาดหลังเรา
อ่าใช่ใช่ โอ้ยตีมส้มมาเลยแซลมอน
เก่งมาก
เออเก่ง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  เห็นไหมเออเขาตัดหน้าตัดหลังนะคะเออเออเด็ดเด็ด โอ้ย
เก่งมากครับ
<laughs> ตอนหน้าตอนหลัง
เขาคอยอยู่นะ ได้ออกกำลังกายคู่กัน
อืมมีเพื่อน
เพื่อนที่ออก เขาเป็นตัวเดียวพาเพลินจะสับ
ใช่
นี่เป็นตามเป็นที่โตไม่ได้
อะไรโอ้โหย <laughs> คล่องตัวมาก
เดี๋ยวนี้พาเพลินปล่อยตะกร้อแล้วเหรอปกติยังไม่ปล่อย
อยากเล่นไงครับ
อยากเล่นมีเพื่อนไงกระตุ้น เออเดี๋ยวแม่จะทิ้งไว้ให้กับพี่ชัดแล้วแม่จะไปละ
สบายอยู่แล้วครับพี่พาเพลิน
ไหวอยู่แล้ว
ก็อย่างเดียว
<laughs>
แล้วก็น่ารักด้วย
เออว่าดูดิ
เก่งมากครับ แซลมอน
ไป น่าจะสักบ่ายสองไหมชัด
น่าจะประมาณเที่ยงประมาณบ่ายสองครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่มารับ ไปแล้วนะพาเพลินอยู่กับพี่ชัดนะ เออไม่สนหรอก
ไม่ลงน้ำนะไม่สนใจเจ้าของ
ไม่หล่นใจแล้วอ่ะ
เพื่อนด้วย
โอเค อ่าไปแล้วหอมมากเลยโอ้โห ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้วก็หรอ อืมหอมอะคนสวยหอมดิหอมดิไหนบ้านเรายังถึงยังแผนทางกลับบ้านยัง เราอยู่ที่รามอินทรา62เรากำลังจะกลับลาดพร้าว โอเค let's go อุ้ย ambulance โอ้ยไม่มีใครหลบให้เขาเลย บ้านแล้วเราก็ปิดม่านเป็นห้องมืดหมดเลยนะเพื่อให้ห้องเราเย็นไม่ให้แดดเข้ามา อ่ะ ได้แล้วได้กินขนมสมใจข้าวว่ายน้ำไหนอะหยิบมาสิอยากกินอะไรก็หยิบมาอ่ะหยิบมา อยากกินอะไรก็หยิบมา เลือกได้เลือกด้วยเลือกเก่ง ดีๆนะเห็นไหมนี่ เมื่อกี้เนี้ยก็เป็นดอกไม้เล็กๆอ่ะ3 ดอกเขียวด้วย อ่ะไป เข้าที่นอนได้ไปแม่เก็บถุงขนมก่อน เชิญเดี๋ยวแม่ลงไปกินข้าวกลางวันก่อน โอเคเฮ้ย อันน่ะไปไม่ต้องไปมองพี่จ๋าเขาพี่จ๋าเขาทำพัดลมให้ป้าจันอยู่ไป เชิญอ่ะแม่ไปแล้วนะแม่ไม่งอละ ไปขึ้นเป้าแอร์เนี่ยไปร้อนๆ มาเลยอันนี้คือกินข้าวเย็นแล้วนะคะ แล้วก็กวาดขึ้นมาไล่ขึ้นมา อ่ะ เพราะว่าข้างล่างร้อนมาก อ่ะไป เช็ดอีกนิดนึงเช็ดก้นก่อนดีดนะช่วงเนี้ย <laughs> ไม่มีดีดนะเดี๋ยวพอเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้วค่อยดีดเนาะเนาะ เนาะ โอ้ข้างล่างแบบร้อนมากนี่ลูกชายป้าจันเขาก็มาทำไอ้นี่พัดลมไอน้ำให้ป้าจันอยู่เพราะป้าจันขายของไม่ได้เลยค่ะมันร้อนมาก เนาะอากาศมันอบมากเนาะเนาะเนาะ เนาะเนาะอ่ะหนูก็นอนพักไปหนูก็นอนพักไปสบายตัวและสวยด้วยหอมด้วยวันนี้อาบน้ำมาเรียบร้อยลุกมาให้แม่หอมหน่อยเร็ววันนี้อาบน้ำมาตัวหอมมากเร็วมาขอแม่หอมหน่อยเร็ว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 โอ้ยนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆขอแม่หอมหน่อยนะขอแม่หอมหน่อยนะ ลูกสาวหอมมาก หอมไม่เบื่อเลยหอมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าอาบน้ำมาและเพราะแชมพู Healthy Pet ค่ะขายของนะคะสามารถซื้อได้ที่เพจเรานะแชมพูอาบน้ำ Healthy Pet นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะก่อน อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง สองขาสองขาสองขา สองขาน่ารักน่ารักสิน่ารักน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ yes น่ารักลูกสาวตัวหอมอ่ะให้หน่อยให้หน่อย อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวต้องให้เล็กๆอ่ะ เนี่ยพี่เจียวส่งมาให้อีกกล่องแล้วแม่ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะไป กลับขึ้นมาจากไปฉี่เรียบร้อยก็มานอนอ้าซ่าผึ่งจิริเลยใช่ป่ะผึ่งลมเลยใช่ไหม อ่ะนอนไป ยังนอนนิ่งอยู่เลยอ่ะไม่ลุกอ่ะแม่ทาครีมทาหน้าเสร็จแล้วอ่ะมันคงสบายอ่ะเนาะอ่ะงั้นก็นอนรอป๊าไปนะคะ นะคะ ถือรีโมทไปทำไมอ่ะ เนี่ย ถือไปรีโมทไปทำอะไร
ถูกต้องเหรอ
ฮะจะเปลี่ยนช่องดูการ์ตูนเหรอ เอาไปไหน เอาไปไหน ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเข้านอนนะแม่ปิดไฟนอนแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยกัดเล่นไม่ได้พะเพลินพะเพลินปลาแท้แล้ว อย่าแทะนะแทะนะ แน่แน่ เอาคืนมา คืนจะแทะได้ยังไงให้ไปใครให้ไปใช้ให้ไปเอามาเอาหวีผมหน่อยหวีผมป้าหวีผมลูกเอาหวีผมลูกนะ โอ้ตายแล้วโอ้เอาไป นอนแล้ววันนี้ไม่มีอะไรโชว์แล้วนอนนะคะ
ใช่
นอนนะคะให้พี่เขาดูหน้าสวยๆแล้วก็นอนอ่ะนอนนะคะฝันดีค่ะ